ขอเรียนเชิญเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคี วัดถ้ำผาจมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ วัตถุประสงค์กองบุญ เพื่อนำปัจจัยสร้างอุโบสถจตุรมุข วัดถ้ำผาจม อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ที่สร้างมา สิบ ปียังไม่แล้วเสร็จ และบำรุงเสนาสนะ และเพื่อถนอมธาตุขันธ์หลวงพ่อวิชัยเขมิโย น้อมเป็นอาจาริยบูชาถวาย เจ็ดสิบเจ็ด ปีแก่องค์ท่าน การถวายกฐินจัดเป็นสังฆทานคือ ถวายแก่คณะสงฆ์โดยไม่เจาะจงภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง และจัดเป็นกาลทานคือ มีกำหนดเขตเวลาถวายที่แน่นอน โดยคณะสงฆ์วัดหนึ่งหนึ่งจะสามารถรับผ้ากฐินได้ครั้งเดียวในรอบปี ระยะเวลานั้นมีเพียงหนึ่งเดือน คือตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด ไปจนถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง หรือนับจากวันออกพรรษา ไปหมดเขตวันลอยกระทง เรียกช่วงเวลานี้ว่ากฐินกาล หมายถึงระยะเวลาที่มีการทอดกฐิน หรือเทศกาลทอดกฐิน การทอดกฐินถือเป็นสังฆทานชนิดหนึ่ง ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพกฐินวัดถ้ำผาจมได้ที่ ธนาคารกรุงเทพ ชื่อบัญชีพระครูเกษมวรกิจ วิชัยคล่องแคล่ว สาขาแม่สายจังหวัดเชียงราย เลขที่บัญชี สามเก้าแปด สี่ศูนย์สอง สามสองศูนย์สี่ ติดต่อหรือแจ้งรายชื่อผู้ร่วมบุญได้ที่ คุณแหวว รุ่งฟ้า ศูนย์แปดหนึ่ง แปดแปดสาม แปดศูนย์หกสอง รายชื่อเจ้าภาพร่วมบุญกฐินออนไลน์ จะปรากฏบนเว็บไซต์ ให้สาธุชนร่วมอนุโมทนา ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จนดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว ประสบแต่ความสุขความเจริญ ทั้งทางโลกและทางธรรม ขออนุโมทนาบุญกุศลกับทุกๆท่านด้วยค่ะ สาธุ สาธุ สาธุ